มาละ อาจารย์แดนสุดสาคร นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้หน้าปกนี่มันมีลายหมึกด้วยใช่ไหม ลายเซ็นเหรอลายเซ็นอาจารย์แดนเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่ดิ อะไรอ่ะ เขียนว่าอะไรลำ แจกฟรี เสื้อลายเส้นดูกติกาในเล่มนี่เล่มห้าบาทนะครับ งานของอาจารย์แดน สุดสาคร ผีสาวหนองเสือ มา มีผู้หญิงแน่คืนนี้ผีสาวนะ ป๋า บอกว่าต้องบอกว่าป๋าไม่ได้อ่านทวนมาก่อนฉะนั้นแล้วถ้าเสียงมันเพี้ยนเสียงมันพลาดตัวละครผู้หญิงเสียงเป็นผู้ชายก็กราบขอประทานอภัยนะฮะ เรื่องและภาพโดยอาจารย์แดนสุดสาครโหในภาพก็มี สี่ตัวละคร หนึ่งผู้ชายตาหวานมาก ไม่รู้เติมมาหรือเปล่ามี ด้านซ้ายเป็นตาขาวเลยด้านขวาเป็น ผีเลย ส่วน ผีด้านหน้านี่เคียงข้างกับผู้ชาย ถือแก้วด้วย นะฮะ ดูน่ากลัวอ่ะมาเริ่มต้นกัน เฮ้ย ไอ้ชน เอ็งอยากตกปลาเดี๋ยวข้าพาไปที่อื่นก็ได้เฮ้ยทำไมเอ็งต้องไปที่หนองเสือด้วยวะ เฮ้ย เอ็งพาข้าไปหน่อยนะข้าอยากไปอยากไป พวกไอ้บิ๊กไอ้เจมไอ้นายมันก็อยากไปจริงไหมวะ เฮ้ย แต่ผีมันดุนะโว้ย เฮ้ย พาพวกข้าไปเถอะ ไหนๆพรุ่งนี้ข้าก็จะกลับกรุงเทพแล้ว เออ กลัวอะไรวะไอ้จ่อย ผี โอ้ไม่มีในโลกหรอก เฮ้ย มีจริงๆนะโว้ยไอ้ไหน ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาโดนกันมาแล้ว โอ้ไอ้จอย ไปกันตั้งเยอะจะไปกลัวอะไรวะผีอะ ถ้ามาถ้ามาก็ขอหวยเลยวะไอ้ เออ ก็ได้ ข้าจะพาไปแต่พอเย็นแล้วก็ต้องรีบกลับนะเว้ยเออเออเออ ไอ้น้อย ถ้าพี่จิ๋วกลับมาบอกว่าข้าไปตกปลาที่หนองเสือกับเพื่อนนะ ครับอา เอ้าถึงแล้วจะทำอะไรก็รีบทำ โอ้ปลาชุมเว้ยที่นี่ ทั้งสี่คนตกปลากันอย่างสนุกสนาน โอ้โห ตัวเบอเยอะไปหาอยู่เว้ย เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ท้องฟ้าแถบนั้นก็เริ่มมืด เฮ้ย กลับบ้านกันเถอะมืดแล้วว่ะ ไอ้จ่อยตะโกนเตือนเพื่อนแล้วก็รีบเก็บของเดินนำไปก่อนอ้าวเฮ้ยกลับก็กลับวะ เจ้าเจมส์เจ้าชนเจ้านาย ก็ต่าง เก็บของตามมาติดๆเดินมาได้สักพัก ทุกคนก็ต่างชะงักอยู่กับที่ เฮ้ยเสียงอะไรวะอะไรอะ แล้วก็พากันหันไปมองที่ริมบึงด้วยความประหลาดใจ แล้วก็เห็นหญิงสาวสามสาว ยืนจับปลากันอยู่ แล้วก็เล่นกันอย่าง สนุกสนาน ไอ้จอย ไหนเองบอกว่าไม่มีใครกล้ามาที่นี่ไงวะ เฮ้ยพวกเรา ไปสนุกกับพวกสาวๆกันดีกว่าเฮ้ยกลับเถอะไอ้ชนกลับเถอะ ไอ้ชน ไม่ฟังไอ้จอยพูด แล้วก็ตรงไปหาสาวๆทันทีอ๋อสวัสดีครับขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับ เฮ้ย เราข้าสองคนด้วยเว้ยไอ้ชนไอ้ไอ้เจมไอ้เจมไอ้นาย เหลือแต่ไอ้จ่อยที่ยืนงงอยู่ อะไรกันวะ ผู้หญิงพวกนี้มาได้ไงกันวะ จะเล่นด้วยก็เข้ามาสิคะ ไอ้ชนไอ้นายและไอ้เจมจึงรีบเดินเข้าไปทันทีอุ๊ย ได้แล้วพี่คนนั้นมาช่วยจับให้ทีดิคะ อุ๊ย เฮ้ยฉันก็ได้เหมือนกันน่ะว้ายฉันก็ได้ ทั้งสามแสดงความเป็นสุภาพบุรุษรีบเข้าไปช่วยสาวๆจับปลาทันทีอ๋อ เดี๋ยวพี่ช่วยเอง ชนโชว์ฝีมือเป็นคนแรกอ้ายอุ้ยก้างปลา ตามมาด้วยไอ้เจมส์อ้ายงู และไอ้นายคนสุดท้ายเฮ้ยกะโหลกผี สาวๆต่างหัวเราะกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เดินเข้ามาปลอบ ขวัญเอ้ยขวัญมา กินอะไรมันเหม็นอะ อุ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดที่แก้มเรา ไอ้จ่อย ซึ่งยืนดูอยู่ห่างๆก็ต้องตกใจรีบตะโกนเตือนเพื่อนเฮ้ยไอ้ชนอันนั้นนั่น หญิงสาวสามคนที่กำลังจูบปลอบขวัญไอ้ชนไอ้เจมส์และไอ้นายอยู่นั้นก็เปลี่ยนสภาพไปจนดูไม่ได้ ทั้งสามรีบวิ่งเข้ามารวมกับไอ้จ่อยกันทันทีเฮ้ยเพ่นไว้เฮ้ย จากนั้นทั้งสี่ก็ใส่ตีนหมาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ขณะนั้นก็มีเรือลำหนึ่งพายมา พ่อหนุ่ม วิ่งหนีอะไรกันมาวะ ผีผีจะลุง เฮ้ย จริงเหรอวะ ถ้างั้นลงเรือดีกว่าไวกว่าเยอะ ดีเหมือนกันเฮ้ยพวกเราขึ้นเรือดีกว่าเร็วเข้าเร็วมา ข้าก็ลืมเรือของข้าเสียสนิทเลยช่างมันเถอะเอาตัวรอดก่อน เมื่อทุกคนลงเรือเรียบร้อย เออปลอดภัยแล้ว ข้าออกเรือแล้วนะ ชายสูงอายุก็เริ่มจ้ำพาย จะหนีผีก็ต้องจ้ำเร็วๆ เรือแล่นฉิวยังกับติดเครื่องยนต์ <laughs> เร็วดีไหมพ่อหนุ่ม ทุกคนหันไปดู เจ้าของเรืออย่างประหลาดใจ เฮ้ย ตกใจอะไรกันเหรอพ่อหนุ่ม <laughs> ผีหลอก แถมเรือที่ทุกคนนั่งมาก็เปลี่ยนเป็นโรงศพ ทุกคนตัดสินใจกระโดดลงน้ำตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง ตูม ตุ้มตุ้มตุ้ม ขึ้นฝั่งได้ก็รีบวิ่งอย่างรวดเร็ว ไอ้โลงผีก็ไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ จนทุกคนหมดแรงล้มลง ก่อนจะหมดสติไป พวกหนุ่มๆทั้งสี่มารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบเที่ยง โอ้ โอ้ย ที่ที่ที่ไหนวะเนี่ย บ้านกูเอง อ้าว พี่จิ๋ว เออ ข้ากับชาวบ้าน ไปเจอพวกเอ็งสลบอยู่หลังวัด ก็เลยหามาไว้ที่นี่แหละ เป็นไง เชื่อหรือยังแล้วว่า ที่เนี่ย จะไปกันอีกไหม โอ้ยเชื่อแล้ว ข้าไม่เอาอีกแล้ว ข้าอยากกลับบ้านแล้ว จำไว้ ถ้าไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ จบ ผีสาวที่หนองเสือ